สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงอภิฐาค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สี่ เทคนิคของการกินคาร์โบไฮเดรตหรือการกินแป้งแล้วยังสามารถลดน้ำหนักได้สำหรับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นเหมือนตัวร้ายนะคะ เพราะว่าเราอาจจะกลัวว่าถ้ากินแป้งแล้วจะทำให้เราอ้วน หรือแป้งเมื่อเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลแล้วจะทำให้เราอ้วนหรือเปล่า จะยิ่งทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้นหรือเปล่า แต่ตรงนั้นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องค่ะ ร่างกายของเรายังจำเป็นที่จะต้องมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ เพราะฉะนั้นในการตัดแป้งตัดน้ำตาลอย่างรวดเร็วอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนนะคะ แอมมีลูก train นะคะที่ตัดแป้งตัดน้ำตาลแบบตัดไปเลย แล้วกลายเป็นว่าเกิดความเครียดค่ะ พอเกิดความเครียดเสร็จปุ๊บปกติอาจจะไม่ได้กินขนมนมเนยอะไรมาก แต่พอเราตัดแป้งตัดน้ำตาลไปได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วมันเกิดความเครียด วันที่ หก วันที่ เจ็ด กลายเป็นว่าไปกินขนมนมเนย ไปกินคาร์โบไฮเดรตให้มันพุ่งมากกว่าปกติที่กินอีกค่ะ จริงๆแล้วคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บมีทั้งหมดหลายชนิดค่ะ จากภาพที่ขึ้นมาตอนนี้นะคะ ทั้งหมดคือคาร์บหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ข้าว ผลไม้ กล้วย หรือเป็นแอปเปิลสตรอเบอรี่ หรือว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสปาเกตตี้ หรือเป็นขนมปังไส้ ขนมปังหน้า ขนมปังแผ่น ขนมปังกรอบ ขนมจีน ทุกอย่างล้วนเป็นคาร์โบไฮเดรตหมดเลยค่ะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตแต่ละชนิดนั้นจะมีคุณภาพของคาร์โบไฮเดรตที่แตกต่างกันสี่เทคนิคการลดน้ำหนักโดยที่ไม่ตัดแป้งค่ะ หนึ่ง เลือกคาร์โบไฮเดรตที่ถูกต้องค่ะ คาร์โบไฮเดรตจะสามารถแบ่งง่ายๆออกเป็นสองอัน คือคาร์โบไฮเดรตแบบคุณภาพดี กับคาร์โบไฮเดรตแบบคุณภาพไม่ค่อยดี คาร์โบไฮเดรตที่คุณภาพไม่ดี หรือถ้าว่ากันตามหลักวิชาการนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็น simple carb คือคาร์โบไฮเดรตจำพวกที่มีค่า จี ไอ ค่อนข้างสูง เรื่องของค่า จี ไอ เนี่ย แอมเขียนบทความไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ description box ด้านล่าง สามารถเข้าไปอ่านในรายละเอียดตรงนี้มันจะเป็นวิชาการนิดนึงนะ พูดดูง่ายๆเลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่คุณภาพไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้เราอ้วน จะทำให้เรากินแล้วมันไม่ค่อยอิ่ม ไม่ค่อยอยู่ท้อง แล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีสารอาหารที่ค่อนข้างต่ำค่ะ อย่างเช่น ขนมปัง ขนมปังกรอบ หรือขนมปังไส้ ขนมปังหน้า ดังนั้นเวลาเราเลือกคาร์โบไฮเดรตควรจะเลือกคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มที่คุณภาพดี คาร์โบไฮเดรตกลุ่มคุณภาพดีมักจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในรูปแบบของธรรมชาติค่ะ เช่น มัน เผือก ฟักทอง หรือจะเป็นข้าวก็ได้นะคะ ถ้าเลือกเป็นข้าวเนี่ย เลือกแบบข้าวที่มีผสมไฟเบอร์ด้วย เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือจะเป็นโอ๊ตก็ได้ กลุ่มคาร์โบไฮเดรตแบบมีคุณภาพดีนะคะ จะเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่กินแล้วเนี่ยไม่ได้ได้แต่คาร์โบไฮเดรตนะ จะได้ไฟเบอร์พ่วงไปด้วยเสมอ อย่างในกรณีที่แคลอรี่สองอันเท่ากันนะคะ เช่นเรากินโดนัทประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่ กับเรากินฟักทอง สองร้อย กิโลแคลอรี่ โดนัทกับฟักทอง สองร้อย กิโลแคลอรี่ ความอิ่มต่างกันมากค่ะ อย่างโดนัทหนึ่งชิ้นประมาณ สองร้อย กว่ากิโลแคลอรี่ ตอนเช้ากินกาแฟกับโดนัทหนึ่งชิ้น หรือขนมปัง สองร้อย กว่ากิโลแคลอรี่หนึ่งชิ้น ไม่อิ่มค่ะ ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะหิวอีกแล้ว ทำให้เราต้องมีการกินจุกจิกเพิ่มไปอีกหนึ่งชิ้น กลายเป็นว่ามื้อของเราในตอนเช้าจะจบที่คาร์โบไฮเดรตแค่นี้กลายเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น ขณะที่เราเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดีอย่างเป็นฟักทองที่ได้ สองร้อย กิโลแคลอรี่เท่ากัน ปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่ดีจะได้ปริมาณเยอะกว่า ทำให้เราอิ่มท้องมากกว่า ผนวกกับพวกคาร์โบไฮเดรตที่ดีมีไฟเบอร์ ตัวไฟเบอร์ค่ะจะเป็นตัวลดการดูดซึมของน้ำตาลและของไขมันที่กินในระหว่างมื้อนั้นด้วย ทำให้การที่เรากินอาหารเข้าไป ฟักทองบวกอาหารอื่นๆค่ะ มันจะไม่ได้ดูดซึม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการลดการดูดซึมน้ำตาลและลดการดูดซึมของไขมันได้ถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งจานด้วยค่ะ ขณะที่ตัวคาร์โบไฮเดรตแบบไม่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดครบเลยค่ะการกินคาร์โบไฮเดรตที่ดีจะช่วย balance ระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่เสมอค่ะ จะทำให้เราไม่หิว เมื่อเราไม่หิวเราก็จะไม่กินจุกจิก และก็ยังมีผลดีมากๆสำหรับคนที่ทำ intermittent fasting สอง เลือกกินคาร์โบไฮเดรตให้ถูกที่ เมื่อคาร์โบไฮเดรตที่กินเข้าไปก็จะเปลี่ยนเป็นแป้ง แป้งก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการทำให้การดูดซึมของน้ำตาลของเราลดลง ควรกินคาร์โบไฮเดรตคู่กันกับอาหารในกลุ่มพวกไฟเบอร์ จะช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลให้มันลดลงด้วย หรือแทนที่เราจำเป็นสุดๆเลยที่เราจะต้องไปกินแบบคาร์โบไฮเดรตที่มันคุณภาพต่ำหรือขนมปังที่เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่จะกินกาแฟกับขนมปัง ลอง add on อื่นเพิ่มค่ะ เป็นกาแฟขนมปังและบวกผัก อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเติมเข้าไปกับคาร์โบไฮเดรตในมื้อนะคะ ก็คือโปรตีน อาจจะใช้วิธีการเตรียมเพิ่ม เช่นแทนที่จะเป็นขนมปังหนึ่งแผ่นกินกับกาแฟ เป็นขนมปังด้วย แล้วก็บวกตัวโปรตีนอาจจะเป็นไข่ก็ได้ ขนมปังกับไข่ ขนมปังกับโปรตีนอื่นๆ แล้วบวกพ่วงผักไปด้วย ตรงนั้นนะคะ การกินไฟเบอร์จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลที่กินในมื้อนั้น ตัวโปรตีนจะช่วยทำให้เราอิ่มท้อง ทำให้เราไม่กินจุกจิกด้วย และโปรตีนยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ สาม กินคาร์โบไฮเดรตในเวลาที่ถูกต้องสำหรับคนที่ต้องการ lean ไวๆนะคะ ลดน้ำหนักให้ลงไวๆ การกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะแนะนำให้กินในช่วงก่อนออกกำลังกาย อาจจะไปดูรายละเอียดนะคะของ pre-workout อยู่ในลิงก์ตรงนี้นะคะ แอมอธิบายละเอียดไปแล้วอยู่ตรงนี้นะ และข้อสี่ หากคุณเป็นคนที่ ตัดคาร์บเลยได้ อาจจะคาร์โบไฮเดรตน้อยมาก อยู่ที่ประมาณ สิบ กรัมถึงประมาณ ห้าสิบ กรัมต่อวัน อย่าลืมจะต้องมีวันที่เป็น cheat meal บ้างนะคะ การกิน cheat meal คือการกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปบ้าง จะช่วยลดความเครียดของเราได้ การที่เรา cheat meal เนี่ยอาจจะวางแผน ถ้าสมมติแอมแนะนำลูกเทนนะ ก็จะวางแผนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง มื้อ ในช่วงอาจจะเป็นช่วงมีไฟนะคะ passion สูงๆ หนึ่งถึงสอง มื้อต่อสัปดาห์ ส่วนสัปดาห์ท้ายๆนะคะ เริ่มมีการออกกำลังกายที่อยู่ตัวและ เริ่มทำทุกอย่างเริ่มเป็นนิสัยและ อาจจะให้ cheat meal เพิ่มขึ้นได้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ สาม มื้อต่อสัปดาห์ อ่า แอมหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้เรียกว่าปล่อยของหมดเลยนะคะ คือจริงคลิปนี้ตั้งใจทำให้ลูก train เอาไว้ศึกษาสำหรับการเตรียมพร้อมในการ train นะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลของคาร์โบไฮเดรตในควบคู่ไปกับบทความที่ให้นะคะ แต่แอมรู้สึกว่าถ้าแอมให้ลูก train อย่างเดียวคนอื่นก็จะเสียโอกาสด้วย แอมก็เลยอัดคลิปอันนี้แล้วก็ทำ public ไปเลย แอมหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้จริงๆนะคะ ปล่อยหมดจริงๆ และถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ใน ไอ จี หรือว่าใน Line แอดนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ Contact ด้านล่างนะคะ ตัว Line แอดนะคะ มี มีตัวแอดขึ้นอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ ยินดีตอบคำถามทุกคนนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ